สูงต่ำ
ไม่ใช่แล้ว
อะไรเนี่ย
นี่ สีส้มๆนี้พี่บีน่าจะรู้ว่ามันคืออะไร
โอ้โหชัวร์เลย Fire-Maple ชัวร์ชัวร์
ไฟเมเปิล
อ๋อ Fire-Maple ทำกระปุกนั้นใส่น้ำตาลมาด้วย
โอ้ ในกระปุกใส่น้ำตาลเนี่ยมันยังมีเตา
ฮะ โอ้โห
เป็นเตารุ่นที่หัวใหญ่มากนะครับ จะทำพะโล้ทำอะไรที่มัน
หัวใหญ่พับโอ้โห
พับได้นะครับกางออกมาแล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับ ฐานมันจะกว้างเชียร์ นี่
อืม
กางออกมาปื๊ดเห็นไหมครับ
หน้าตาดีหน้าตาดี
ง่ายๆอย่างนี้
หน้าตาดี อือหือ
ปื๊ด วางไป กางขามันออกมาได้อีก
โอ้โห นี่ ผมว่าหม้อไซส์
สิบสิบ
ซี่ใหญ่ๆนี่แบบ หุงข้าวอย่างนี้ได้เลยสบายๆนะหม้อใหญ่ๆเงี้ยกระทะสิบสิบสองสิบห้านิ้วนี่
ใช่ฮะ
work เลยเนี่ย
แล้ว เนี่ยสำหรับ พี่ๆที่จะไปใช้ไฟกว้างๆเนี่ยนะครับ ไอเตาที่มันมีหัวกว้างๆเนี่ย ถ้ามันมีที่อุ่นแก๊สอ่ะ มันจะทำให้ ไฟออกมาสมบูรณ์ขึ้น
อืม
ในที่หนาวใช่ไหม
ในที่หนาวครับ
นี่ครับผม
ทีนี้ มันใช้แก๊สกระป๋องสั้นนะครับ แต่ที่ถ้าเราเอาอะแดปเตอร์มาต่อเนี่ย ก็ใช้กระป๋องยาวได้เหมือนเดิม
โอ้โห
เหมาะกับคนเราที่แบบหากระป๋องง่ายๆ
ไปตาม
แต่ยังไงซักกระป๋องสั้นก็ดีกว่า
ครับ
มีที่จุดมาในตัว
<laughs> อ้าว
นี่นะครับ มันกางออกมาใน จุดได้ ไฟแรงมากอันนี้
อ้าว ดีครับ
นะครับ โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยครับ วางหม้อแบบใหญ่ๆ อย่างนั้นนะหม้อสิบนิ้ว เนี่ยครับ
อืมสิบนิ้ว
วางหม้อสิบนิ้วได้
สิบนิ้วยังเหลือๆครับ
เหลือๆโอ้โหที่ดู
โอ้โหถึงบอกแล้ว
วางได้ขนาดไหน
สิบห้ายังได้เลยสบายๆโอ้นี่ทำกับข้าวมันนะเนี่ย
อืม ใช่ครับ เนี่ยสำหรับสำหรับพี่ๆที่ไปแคมป์แบบไปกับรถนะไม่ไม่ได้แบก
เดี๋ยวต้องลองทำพวก พวกผักบุ้งไฟแดงไฟมันต้องแรงมากเลย
ทำใต้หลังคาเลยนะ
โอ้โห
ช่วงช่วงชัชวาล
มันมันรุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นรุ่น
เอฟ เอ็ม เอส
Hard Rock
Hard Rock
อืม
จริงๆแล้วมันชื่อ Hard Rock
Hard Rock
คล้ายๆคาเฟ่อะไรอย่างนั้นน่ะ
อือหือ
เตาคาเฟ่อะเนี่ย
เตาคาเฟ่ครับเตา
เนี่ย
คล้ายๆตลกคาเฟ่
คาเฟ่
ผมว่าเป็นเตาพับได้ไซส์ใหญ่ที่สุด
เท่าที่เคยเห็น
ที่เคยมีในวงการ <laughs> ใช่ไหมโอ้โห คือเมื่อก่อนมันมีเตาแบบว่า เตาใหญ่แต่พับไม่ได้ อันนี้พับได้ไหม
อ่าใช่ครับ
เฮ้ยมันต้มน้ำได้จริงเปล่าเดี๋ยวดูสิ
โอ้โห
ไข่ฟู
เปิดดูดิ ไฟทั่วแค่ไหนลองดูดิ
ไม่ฟู
อืมไฟทั่วหม้อจริง
ไฟกว้างมากนะครับ เกินหม้ออีกต่างหาก
อืม
มันเป็นเตาที่เหมาะกับพี่ๆที่แคมป์คาร์เนาะ
อืม
ที่ไม่ต้องแบกนะครับ แล้วอยากทำกับข้าวแบบให้สะใจจอร์ดเลยอ่ะ
อืม
ๆไปกันทั้งครอบครัวหลายๆ
ไปกันทั้งครอบครัว
ใช่
คนนะ
มาถึงทำกันปุบปับปุบปับไม่ต้องห่วง
อืม
แล้วก็บางทีแก๊สเนี่ยหมด ก็ยังหาแก๊สของยาวมาใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ได้
อืม
ก็ถือว่า
เขาเรียกว่าทางเลือกเยอะทางเลือกเยอะใช่ไหม
น่าใช้ทั้งอ่อนตัว นะ
เพียบ
Hard Rock
Hard Rock ตรง ไหนต้องลองเมนูแมงดึกสักอันหนึ่งแล้ว
Hard Rock เย็นนี้เลยได้ครับผักบุ้งไฟแดง